หนูสงสัยค่ะ ศีลข้อสามอะค่ะ คือพรหมวิหารสี่ใช้กับศีลข้อสามได้ไหมคะโดยเราไม่ได้ไปล่วงเกินคู่คนอื่นแต่เป็นคู่ของเราเองอะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงาน แบบนี้ไปใช้แทนคิดแทนพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ก็เราก็ต้องสงสารคนอื่นเขาที่เขา จะต้องอะไร สูญเสียพลาด แต่คิดถ้าเป็นเราบ้าง ถ้าคนที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเราก็ดีเพราะเราดูแลเขามาเราต้องรับผิดชอบชีวิตเขาคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ และเราไม่รู้เลยว่าใครจะมาเอาคนที่เราดูแลรักษาเนี่ยไปทำยังไง เราไม่เคยวันรู้นิสัยเขาเราไม่เคยว่าเขาจะมีความรักลูกเราจริงหลานเราจริงนึกคนเป็นพี่น้องเราจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เลยอ่ะแล้วก็จะไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเธอจะสบายใจไหมล่ะ เธอก็คงไม่สบายใจว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเธอคงทุกข์ใจมากแล้วมันเป็นความทุกข์ใจที่ยาก ที่จะคลายตัวได้ไปง่ายๆเพราะว่ามันเหมือนตาบาปแล้วมันที่ฝังอยู่ในใจอ่ะบางคนต้องเก็บความรู้สึกอย่างนี้นาน นั้นคนที่ไปละเมิดข้อกาเมเนี่ยไม่เจริญ ชีวิตนะ ไม่เจริญตกอับ ทำการค้าการงานทำอาชีพอะไรไม่เจริญมีแต่แย่ เพราะว่าคนที่เขาเป็นที่รักของบุคคลที่เราไปยื้อแย่งเขามาหรือว่า ไปเอาเข้ามาเป็นสมบัติของเราโดยเจ้าของเขาไม่ได้ยินดีและอนุญาตรับรู้ด้วยเนี่ย เขาแย่เขาไม่ได้แย่ธรรมดาเขาแย่การงานเขาก็แย่ความรู้สึกเขาก็แย่ การสูญเสียคนคนหนึ่งที่เขาประคับประหงมมาต้องนานแสนนานเขาแทบจะไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนไปอยู่กับใครมันเป็นยังไงสุขทุกข์ยังไงก็ไม่ทราบ มันในบรรดาศีลห้าประการข้อกาเมเป็นข้อที่ทำลายความรู้สึกทางใจ อย่างรุนแรง มันทำให้คนเนี่ยไม่มีความสุข ไม่ได้รับความสุขจากการเป็นอยู่ มีชีวิตอยู่นะว่าจะทำงานก็หาความสุขไม่ได้มีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่ความสูญเสียมีแต่ขาดทุนย่อยยับอ่ะทำอะไรก็ยับยู่ยี่ไปเลยอ่ะ เอาให้มันเจริญเหมือนคนอื่นเขาทำยิ่งดีไม่ได้มันยิ่งแย่ เป็นกว่าอะไรไปขอเข้ามาเขาแล้วอ่ะ ให้เขาอดโทษให้แล้วก็รับผิดชอบตรงไปตรงมาอันนั้นก็ไหวเรื่องนะมันถึงจะเริ่มดีขึ้น นี่อย่างนั้น เมตตามันต้องมีอย่างนี้ลูก แต่เราไม่ไม่มองเรื่องของเราว่าถ้าเราเองบ้างเป็นอย่างนั้นจะเป็นยังไงวะเหมือนถ้าเราไปตีเขาแล้วกูโดนตีมันกูจะเป็นยังไงวะ เราก็จะคิดเนี่ยจะเอาทรัพย์ของเขาแล้วถ้าเราโดนลักทรัพย์ เราจะดีใจไหมวะ เออมันก็คือการคิดมองตัวเราเป็นหลัก พอเราเห็นเรื่องของเรามันไม่ได้เรื่องไม่ดีเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาเป็นอย่างเราแล้วก็หยุด หยุดไอ้นี่คือความเมตตากรุณา
ที่เป็นคู่ของเรา
ใช่
แต่ว่าพ่อแม่ไม่ยินยอม
อ่าพ่อแม่เขาไม่ได้ยินดีด้วย
เราก็ แทนพ่อแม่
ใช่ก็ต้องไปขอเข้ามาเขาไปบอกเขาภายหลังก็ได้ มันดีกว่าที่เราจะ ไม่ได้ไปให้เขารู้สึกว่าเรารับผิดชอบให้เขารู้ว่าเราเป็นใครเราตั้งใจที่จะอยู่กับลูกเขาจริงๆจังๆยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็ต้องมีอ่ะ คนเราจะสบายใจก็เออเองอยู่อยู่กับคนดีแล้วนี่หว่าเองอยู่สบายใจมีสุขทุกข์ยังไงเขายังพอรู้เรื่องของเองว่ามันก็เบาใจ อืม
อาจารย์คะถ้าอย่างกรณีแม่ยินดีด้วยเนี่ยค่ะ อย่างที่เป็นข่าว ว่าแม่เอาลูกไปขายอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่ได้ยินดีแล้วที่เอาลูกไปขาย จริงๆไม่ได้ความยินดี แต่ที่เราเห็นภาพคือว่าดูเขายินดีจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยินดี ถ้าเขารวยเขาจะขายลูกไหม
อืม
เราก็ต้องคิด คนเป็นพ่อเป็นแม่นะ ไอ้เจ้าความจนบังคับเขาก็ต้องทำ เพราะไม่มีทางออกอย่างใดอย่างหนึ่งสมมติว่าอกุศลกรรมที่เขาลูกคงมีกรรมอย่างนั้น แล้วก็มาอยู่กับแม่ที่เป็นนิสัยแบบนี้กำลังมีความเดือดร้อนพอดีแบบนี้มันคือเรื่องมันพอดีของมันน่ะตามบุพกรรมนะ แต่เราจะไปมองว่าเขา เออเขายินดีเขาพอใจมันไม่จริงมั้ง ถ้าคนยินดีพอใจลองรวยสิเขาจะขายไหม
อืม
เออ เขาจะยอมขายลูกเขากินไหมล่ะ ไม่มีใครทำหรอกนะ
แล้วถ้าวัยรุ่นสมัยนี้แบบชอบกันแล้วจับมือกันอย่างเงี้ยผิดศีลไหมคะ
<laughs> อืม อันนี้ไม่เคย อาจจะไม่ผิดศีลอาจจะผิดผีก็ได้ หมอ หมอเคยหมอตอบได้ไหม
อายครับตอบไม่ได้
ทำไม่ได้ เขามองไป ตรงนี้จุดเดียว เจตนาเรา รู้อยู่แล้วว่า คนเนี่ยเขามีผู้ปกครอง เรารู้อยู่แล้ว แต่เรากลับไม่ไป ให้ให้มันเป็นเรื่องตรงไปตรงมากับที่ผู้ปกครองเขารับรู้อย่างเงี้ยแล้วทำให้ผู้ปกครองก็เกิดความรู้สึกสูญเสียพลัดพรากจากสิ่งที่เขารักเขาดูแลรักษาอยู่ มันมองตรงนี้เป็นหลักไอ้เรื่องที่จะจับมือถือแขนอุ้มขี่คอไปไหนก็ว่าไปเถอะ ไปไหนก็ไป
แล้วเราแบบนี้ผิดทั้งคู่ไหมคะ หมายถึงว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าสมมุติว่าผู้ชายล่วงละเมิดผู้หญิงแต่ว่าเป็นแฟนกันแต่ว่า คือแม่พ่อแม่ผู้หญิงไม่ยินยอมอะค่ะ แล้วผู้หญิงผิดด้วยไหมคะ
ก็อย่างที่พูดได้ฟังอ่ะแต่เราไม่คิดอะไรที่เป็นเรื่อง เอ่อองค์ประกอบทั้งหมดนะเรามองเฉพาะว่าหัวใจสำคัญนะ มันอยู่ว่าเรามีเจตนาตั้งใจอย่างนั้นไหม มีเปล่าเปล่าถ้ามีมันก็เข้าข่าย แต่เราไม่มีมันก็ไม่เข้าข่าย อย่างบางคนต้องถามแล้วถ้าพ่อแม่ฉันฉันไม่มีล่ะ ตายไปหมดแล้วล่ะ ฉันจะผิดกาเมไหม มันมีเรื่องเยอะ ถ้าตอบแบบนี้ก็ทั้งปีมั้งหมอ ถ้าจะจบยาก จะกระจายมากไปได้ ต้องถือหลักเหมือนกฎหมายกฎหมายว่ายึดหลักเอาไว้ ในแค่หลักแค่นี้ถ้ามันผิดจากหลักก็เป็นอันว่าผิดถ้ามันตรงหลักไม่ไม่ผิดจากหลักก็ไม่เป็นไร ก็มีในหลักของมันนะพระเจ้าก็ตรัสเพียงเท่านี้ว่ามีเจตนาไหม แต่คุณไม่มีเจตนาคุณก็ไม่บาปหมายว่าคุณไม่ตกนรกก็แล้วกัน แต่ผลของกรรมนั้นไอ้นั่นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเรื่องของกรรมจะมีเจตนาไม่มีเจตนาทำกับคนได้ความรู้สึกยังไงไอ้เรื่องนี้มันหนีกรรมไม่ได้ แต่จะให้ตกอบายภูมิมันต้องตกด้วยเจตนา น่าจะหมดเรื่องมั้ง เดี๋ยวมีอีกกันเลยเนี่ย มันยากแค่นี้ คือคนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ไม่ได้มั่นใจว่า ผลที่มันจะทำให้เราตกอบายภูมิมันเกิดจากตัวเจตนา เราไม่เชื่อไงก็พระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็ต้องเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสิ เราจะไปคิดเกินพระพุทธเจ้าทำไมล่ะ เราไม่ได้ปฏิบัติตามคนอื่นเราปฏิบัติตามครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นประธานอย่างเงี้ย ต้องวางไว้แค่ไหนก็ต้องว่าแค่นั้น ต้องบอกว่าผิดก็ต้องผิด ต้องบอกว่าถูกก็ต้องถูกต้องบอกว่าจริงก็จริงใช่ก็ใช่ ควรก็ควรไม่ควรก็ไม่ควรเพราะอะไรทำไมเราเชื่อง่ายแบบนี้ก็เราถือพระองค์เป็นครูบาอาจารย์ แต่เราไม่อยากจะเอาพระองค์เป็นครูบาอาจารย์ก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้ ต้องบอกว่าผิดถูก ต้องบอกว่าถูกผิด อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครห้ามเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามว่าคุณจะต้องเชื่อเนี่ยนี่มันพูดเฉพาะคนที่ศรัทธา เมื่อเราประกาศตนว่าเป็นพุทธมามกะหรือว่าเป็นสาวกเราถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งเราก็ต้องปฏิบัติตามถ้าเราไม่ถือพระองค์เป็นที่พึ่งจะปฏิบัติตามทำไม ก็ไม่ต้องทำตามก็ได้มาคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เองก็คิดไปสิ เองไม่ได้อยู่ในสายที่มีความอยากเป็นสาวกนี่ก็ไม่ห้ามคิดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้จะไปแก้ความคิดทำไมเพราะมันไม่ศรัทธา แต่ถ้าเรามีศรัทธาต่อพระศาสนาจริงๆเราก็ต้องค่อยๆศึกษา มันจะต้องมีมีความมั่นอกมั่นใจบางคนก็มีความเขาเรียกว่าวิวิตกจริต ก็มักจะคุ้นคิดในในสิ่งที่เกิดขึ้นไปต่างๆนานาใช่ไหมล่ะเราก็ต้องถือว่าเมื่อเรามีจริตแบบนี้พระเจ้าสอนว่าเธอจงจับอานาปาคือรู้ลมหายใจเข้าออกนับหนึ่งลมหายใจเข้าออกนับสอง จนจิตของเธอมันว่างจากความวิตกไปแล้วแล้วค่อยกลับมาคิดพิจารณา ทางแก้ก็มี ไม่ใช่ว่าพระเจ้าทรงพูดให้เราทำอย่างเดียวแล้วเราเป็นคนแบบนี้จะแก้ยังไง มันต้องแก้ไม่ได้แน่เพราะเราวิตก แต่คนเมื่อเขาเป็นคนพุทธจริตเขาไม่วิตกเขาฉลาดเขาก็ง่ายเพราะเขาก็รู้ว่าอ๋อความจริงมีเท่านี้ เขาก็ยึดถือความจริงนี้เลยไอ้เรื่องไม่จริงเขาก็ทิ้งเลยแต่คนวิตกจริตจริงไม่จริงกูยึดหมดเลย เพราะมันยังคิดได้อยู่อะถ้าอย่างนั้นแหละแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย ได้แก้ไงล่ะหมอจะมาแก้ตอบก็คงตอบกับคนวิตกจริตไอ้คนตอบคงวิตกจริตไปด้วยนั่นแหละ หมอนะ เออ ก็เหมือนหมอโรคจิตอ่ะ ก็ต้องอยู่กับคนเป็นโรคจิตใช่ไหมเรา มันถึงจะอยู่กันได้อ่ะ นั้นเราเราทำแบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าเราเชื่อ ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเราแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น ทำไปอย่างนั้นตรงให้คิดเราแค่นี้เราก็คิดแค่นี้ คิดนอกกว่านี้เราก็ถือว่าเราไม่ใช่สาวกกันแล้วกัน หมดเรื่อง แต่ฉลาดเกินครูนะเราก็อย่าอยู่กับครูสิเป็นเองเลย เป็นครูบาอาจารย์เองก็เป็นพระเจ้าอีกองค์ก็แล้วกัน ตั้งศาสนาใหม่เลยว่างั้น ก็ไม่มีใครก็ห้ามทำได้ แต่ถ้าเราเอาพระองค์เป็นที่พึ่งเราก็ต้องว่าตามนี้ หลวงพ่อท่านเคยพูดว่า สอนคนน่ะมันสอนไม่ยาก ถ้าก็เป็นพวกเดียวกัน ถ้าคนละพวกอ่ะ อย่าไปสอนมันเลย สอนยาก ถูกไหมหมออ้าวคนละพวกแล้วนี่ คันตลอดแม้แต่เรามีใจอยู่ในพวกเดียวกันก็ว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันไอ้นี่ก็พูดกันง่ายสอนง่ายมันยากตรงไหนวะ ก็ถือครูบาอาจารย์องค์เดียวกันมันก็ไม่ยากเพราะเราไม่ต้องคิดเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันนี่ ถึงแม้เราสาวกนะ ครูบาอาจารย์แบบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ ให้คิดแค่นี้เราก็คิดแค่นี้ คิดอะไรมากกว่านี้ทำไม แต่โดยนิสัยพวกเธอ ให้คิดแค่นี้น่าจะ จริงหรือ นั่นก็เลยสอนกันยาก ถ้าเธอไปเจอคนที่เขาพูดแล้วไม่ ยั้งใจเธอไม่ได้เธอก็คงยากที่จะปฏิบัติตามใครเขา บางคน มันมันมีวิถีเขาเรียกว่าต้องพระพุทธเจ้าสอน จึงจะเชื่อ บางคนก็ต้องสาวกสอนเขาจะได้ผล มันแล้วแต่บางคนมันไม่ได้เป็นทุกคนหรอกนะ อย่างหลวงพ่อเคยยกตัวอย่างเรื่องของท่าน สุปฏิทิตะเทพบุตรอะ คนก็ต้องถามว่าหมอ ทำความชั่วมาทั้งชีวิตอะ ตายไปสวรรค์แถมจะเป็นพระโสดาบันได้ มันต้องคิด ถูกไหมล่ะ มันต้องคิดว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงวะ ทำความชั่วมาทั้งชีวิตนะทุกอย่างเนี่ยทำยิ่งกว่าเราเยอะ ให้วัฒนาบุญลูกนะ เรียนหนังสือเก่งๆนะอันนี้เอาไปแจก ให้คุณแม่คุณพ่อลูกนะน้องๆด้วยลูก เอ้วัฒนาลูกเอ้ย อ่าบุญรักษาลูกนะเออ เออบุญรักษานะจ๊ะมีความสุขสมหวังทุกอย่างกันลูกนะ ก็อย่างท่านสุป สุปฏิทิตะเทพบุตรสมัยนั้นอย่างเธอก็คงฟังมาหลายครั้งแล้วแหละ จำได้ใช่ไหมล่ะ จำได้ไม่ต้องเล่า แต่ก็เล่าให้มันได้เรื่อง เรื่องของเรื่องคือหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ ว่ามีคนเขาถาม ว่าทำไมเป็นไปได้ยังไง ว่าคนที่ทำความชั่วขนาดนี้ตายไปสวรรค์ แถมยังฟังธรรม จบเดียวเป็นพระโสดาบัน เราเองยังไม่เป็นเลย เธอฟังมากี่รอบแล้วล่ะ ยังตะบันยังอยู่อย่างเงี้ย นั่นฟังจบเดียวเป็นพระโสดาบันเลย ก็เพราะ บางเราฟังสาวกเราไม่ได้ฟังจากพระพุทธเจ้าสำหรับบางคน อย่างท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร ท่านมีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า ถึง ก่อนหน้านั้นท่านจะไม่รู้สึกศรัทธาแล้วว่ายินดีที่จะกราบอยากไหว้อยากทำบุญอยากฟังธรรมกับพระเจ้าเลยนะไม่มีเลยนะแต่ตอนก่อนตายเนี่ย ขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วย แต่ก็ต้องมีศรัทธาไหมล่ะ มี ถึงจะเป็นศรัทธาเพิ่งจะเพิ่งเริ่มเกิดเขาก็มีศรัทธาที่แรงกล้าแล้วเขาไม่ได้นึกถึงใครเลยนะ พระอรหันต์ตั้งเยอะแยะไปอ่ะ ทำไมไม่นึกอ่ะ พระอรหันต์เก่งๆก็มีหลวงพ่อพระโสดาหลวงพ่อโสสารีบุตรก็มีพระโมคคัลลาก็มีนะหลวงพ่อตรงไหนเยอะหลายองค์ไปทำไมไม่นึกถึงนะทำไมนึกถึงพระพุทธเจ้าอ่ะ ก็เพราะความที่ท่านมีความเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นนะที่ช่วยท่านได้ ตอนนั้นนอกนั้นไม่มีใครเลยเขาเรียกกันว่าพระสัมมาโคดมเนี่ยใจดี ใครนึกถึงพระองค์พระองค์ก็จะช่วยเสมอ เขาคิดว่าเขาคงรอดตายแน่ถ้าพระพุทธเจ้าช่วยเขานะ เขาก็เลยปรารภขอให้พระองค์มาช่วยหน่อยสิ ตอนนั้นมันหมดทั้งใจนะ ไอ้ความลังเลที่จะมานั่งคิดว่าพระเจ้าไม่ดีไม่มี จะไม่คิดว่าพระเจ้ามาจะไม่ไหวก็ไม่มี มันไม่มีเลยอ่ะมันมีอย่างเดียวขอให้พระองค์มาเถอะ มาช่วยเราหน่อยเถอะ พอจิตมันคิดอย่างนั้นปุ๊บกุศลมันใหญ่อกุศลมันตามไม่ทันก็เลยหลุดไปสวรรค์ก่อน แทนที่จะจิตจะเศร้าหมองนะเพราะอกุศลกรรมนะตามไม่ทัน อำนาจพระบารมีพระพุทธเจ้านะ พอไปถึงบนสวรรค์ก็อยู่ได้ไม่นานพระบุญท่านไม่ได้ทำอะไร มีแต่บาป พอบุญบุญวาสนาปุ๊บก็ต้องจุติ เทวดาเข้ามาประกาศว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาแสดงพระธรรมเทศนา ท่านรู้ตัวไหมว่าท่านจะต้องจุติแล้วเนี่ย พอท่านรู้ตัวปั๊บท่านก็ตรวจดูเลยว่าเราจะไปไหนก็ไปมีนรกเป็นที่ตั้งอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ก็กลัวไง ก็มีทางเดียวใครก็เป็นใครจะช่วยได้บ้างไม่มีเขาบอกพระพุทธเจ้าช่วยได้จิตมันคิดอยู่แล้ว ว่าเราจะรอดก็เพราะพระพุทธเจ้าองค์เดียว นั้นท่านจึงฟังจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงได้มรรคผล ฟังจากองค์อื่นไม่ได้มรรคผลหรอกนะ ต่อให้เจอพระอรหันต์สักร้อยองค์ผืนองค์ล้านองค์ก็ไม่ได้มรรคได้ผล นั่นแหละท่านสุปฏิจิตะนะเทพบุตร นั้นเรื่องของกำลังของพุทธานุภาพหรือพุทธานุสติเป็นกรรมฐานมันไม่ได้เกิดขึ้นกับในใจของทุกคนที่มีลักษณะแบบท่านสุปฏิจิตะนี่ ยามเรามีทุกข์บางทีเราก็ไม่นึกถึงพระให้มาช่วยนี่ เห็นไหมล่ะเราก็นึกถึงคนนู้นนึกถึงคนนี้นึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันมีอยู่กับใจเรานั้นเวลาเราฟังจากพระพุทธเจ้าเราก็คงฟังเข้าใจแต่จะให้เราตัดสินใจตามนั้นบางทีเราอาจจะไม่ได้ตัดสินใจตามนั้นก็ได้มันต้องไปเจอคู่ปรับ ที่ปรับใจเราได้ให้ยอมละความชั่วได้ หันมาทำความดีได้ก็เรียกว่าคู่ปรับกัน คือถ้าเราเลวก็จะเจอคนเลวกว่าเราอะ ถ้าเธอเป็นโจรเธอก็ต้องเจอมหาโจรว่างั้น จะเอาเธออยู่ใช่ไหมล่ะคนธรรมดาดีๆเอาเธออยู่ได้ยังไง เธอก็คงไม่สยบราบคาบ นะ มีฟังเฮ้อเฮ้อเนี่ย นะหมอ <laughs> นี่หลวงพ่อเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะมีคนก็ถาม ก็จริง ฟังท่านอธิบายก็เออก็จริงของหลวงพ่อนะ นั้นบางบางคนฟังเราไม่เข้าใจก็อย่าคิดว่าเราโง่นะ อาจจะต้องต้องไปฟังพระพุทธเจ้าก็ได้ นะเออ อย่างนั้น เราแค่สาวกจะทำให้ฟังเข้าใจของเธอเกิดขึ้นคงยากอยู่ หมอมีอะไรถามต่อไหมเล่า
ไม่มีครับเก็บไว้พรุ่งนี้
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีถาม มันก็เป็นเรื่องของความรู้เล็กน้อยนะศึกษาไว้ เราจึงมียังพอมีเวลา คือเธอมาที่นี่มันก็ยังมีเวลาเจอกัน เราก็ถ้าร่างกายมัน มันไม่ฝางเราเราก็ยังพูดได้ แต่มันฝางเราเราก็พูดไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะมันก็แล้วแต่ว่ามันจังหวะไหน